อยู่ที่ไหน
เอาใหม่เพื่อนเอาใหม่เพื่อน เราจะต้องเริ่มใหม่นะเราเริ่มกันใหม่นะ คราวนี้เรามีแผนแผนของเรานะก็คือบุกเข้าไปตรงๆแล้วก็ยิงให้มันตายให้หมดแค่นั้นแหละ
ข้ารู้ว่าเจ้าถึงมาที่ที่มือ
มึงร้องเพลงหรืออะไรหรือ
ตัวไฟมันลุก
มึงจะสื่ออะไร นี่เข้าไปบุกเข้าไปบู๊อย่างนี้เข้าไปบู๊ เขาเรียกว่าเสียสละให้เพื่อนเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเพื่อนอะไร ได้ไหมได้ไหมได้ใช่ไหมได้ใช่ไหมเป่าเป่าเป่าอือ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 นี่นี่เพื่อนนี่โหดเพื่อนโหดเพื่อนโหดคนนี้โหด เชื่อได้เลยว่าเพื่อนคนนี้ไม่ตายแน่นอน ไม่ตายแน่นอน นี่นี่นี่เขาเรียกว่ามาแบบเงียบๆแต่เก็บเรียบนะคะโอ้ยกูโดนเก็บเรียบไปแล้วบ๊ายบายโอ้อะ อาชีพนี้แหละบอกเลยว่า มือโปร เอ้ยเอ้ยป้อมอู้ป้อมป้อมเหมือนจะเห็นป้อม ไม่ไม่ ข้าเกลียดท่าน ข้า เกลียดมึง ไฮโลคนนี้นะครับเขากำลังจะซุ่มโจมตีนะฮะเขามีกล่องเลือดแต่เขาไม่เก็บครับเขาเขาไม่เก็บ <laughs> เขาไม่เก็บกล่องเลือดเว้ยทำไมไม่เก็บเอา แล้วก็ตาย กล่องเลือดมึงอยู่ตรงนั้น โธ่ มึงเป็นอะไรวะ มึงต้องการอะไรจากสังคม โอ้ย ข้านั้นตาย กูไม่เล่นไพโลแล้วกูเล่นนี่ตัวนี้ฮะในการทำลายป้อมนะฮะ เพื่อน แพ้แล้วเนี่ยบอกเลย แพ้ แพ้
ที่ปลอดภัย ลบไม่ที่ปลอดภัย
กูเล่นสองรอบแพ้สองรอบเลย <laughs> ไอ้ พอเลิกเล่น